สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงอัจฉริยะคุณนึกถึงอะไรคะ ลืมภาพเก่าๆของการเป็นอัจฉริยะหรือว่าเด็กเรียนดีที่เต็มไปด้วยความเครียดได้เลยนะคะ เพราะนับจากนี้เราจะค่อยๆเดินไปหาความเป็นอัจฉริยะ หรือว่าเด็กเรียนเก่งนะคะ อย่างมีความสุขแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ ในอดีตนะคะ หนูดีก็เคยเป็นนักเรียนที่เรียนดีนะคะ แต่ว่าเรียนด้วยความเครียดแล้วก็เรียนด้วยความทุกข์มากๆเลยนะคะ เคยทั้งเครียดมากนะคะ จนปวดท้องหรือว่ารู้สึกว่าเคยมีครั้งหนึ่งนะคะ สอบแล้วสอบไปนี่ร้องไห้ไปเลยนะคะ เพราะว่าเรากลัวมากเรากังวลมากนะคะแต่ว่าเมื่อพบวิธีการเรียนนะคะแบบใหม่นะคะ เราสามารถที่จะเรียนได้ดีขึ้น โดยที่เราเครียดน้อยลง สนุกมากขึ้น และยังได้เกรดดีกว่าเดิม ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้อง IQ สูงขึ้นโอ้โหแบบปัจจุบันทันด่วนแบบฉลาดขึ้นมากมาย ไม่ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญหรือว่าเคล็ดลับนะคะ อยู่ที่คุณการที่คุณเปลี่ยนเทคนิคใช้เทคนิคแบบใหม่ๆนะคะ ใช้เทคนิคที่มันถูกต้องกับการทำงานของสมอง เพราะว่าดิคิดว่าสมองของเราอะค่ะ มันเป็นเครื่องมือชีวภาพที่เขามีวิธีการทำงานที่เฉพาะเจาะจง เราสามารถเห็นสมองขณะทำงานได้ เราสามารถเข้าใจเขาได้มากขึ้น เมื่อเราใช้วิทยาการทางวิทยาศาสตร์นะคะ สมัยใหม่ๆ เข้ามาจับกับวิธีการเรียนรู้เนี่ยค่ะ มันสามารถย่นเวลาให้คุณ มันสามารถทำให้เรื่องราวมันสนุกขึ้นได้มากนะคะ และที่สำคัญคุณจะจำได้แม่นขึ้น คุณจะเข้าใจมากขึ้น และคุณสามารถที่จะเพิ่มเกรดของตัวเองได้นะคะ หรือว่าสามารถที่จะจบเกียรตินิยมได้ หรือสามารถเตรียมตัวสอบอย่างมีศักยภาพอย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องเคร่งเครียดนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นไปได้แล้วก็สนุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามใน DVD แผ่นนี้นะคะ ว่าหนูดีมีเทคนิคอะไรบ้างนะคะ ที่สนุกสนุกจะมาแนะนำกันนะคะ ทุกเทคนิคหนูดีได้ใช้กับตัวเองมาแล้วนะคะ ได้ผลสามารถทำให้หนูดีนะคะ ได้เกรดสูงขึ้นได้จริงนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ สนุกกับการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นนะคะ มันจะต้องได้ผลกับคุณผู้อ่านนะคะ คุณผู้ชมแน่นอนเลย ให้ลองนำไปใช้นะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะสนุกกับการเรียนได้เลยค่ะ